ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูระบบ กรอกข้อมูลนะครับให้ลูกค้ากรอกข้อมูล ขั้นแรกนะครับ ลูกค้าจะทักมาหาเราใช่ไหมทาง Facebook ทางอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เขาเลยนะ เสร็จแล้ว เขาก็จะทราบเงื่อนไขขั้นต้นแล้วนะว่าเขาต้องผ่อนเท่าไหร่ เดือนเท่าไหร่ แล้วก็เลขสัญญาอะไร สิ่งที่เราต้องให้เขานะครับหนึ่งเลขสัญญานะครับ แล้วก็ งวดที่วันที่จะต้องเขาจะต้องจ่ายนะครับ ทุกวันที่เท่าไหร่นะครับนะ โอเคสองอย่างนะครับที่เราต้องให้เขานะครับจำไว้นะ อันดับแรกก็ให้เขากรอกวันนี้เลยนะครับ แล้วก็เลขที่สัญญาที่เราให้เข้าไปนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ สาขานะครับ สมมติว่ามีหลายสาขานะครับ ตรงนี้ สามารถแก้ได้นะครับ แก้ก็ง่ายมากนะครับ แก้ก็จะไปแก้ เดี๋ยวผมขอโทษที สัญญา อ๋อ โอเค ขอโทษ อยู่นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อัตราผ่อนส่งตรงนี้ก็แก้ได้นะครับ แล้วก็เอาเรทไปใส่กันนะครับ จะใส่เรทเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้รุ่นตรงนี้จะให้มีกี่รุ่น ก็ใส่ได้หมดเลยนะครับ จะใส่ Android Android แล้วก็ใส่ไปนะครับ ใส่เลือกไปได้นะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ อ่า สาขานะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ แก้ได้นะครับ จะให้ใส่มีสาขาเดียวก็ลบไปได้นะครับ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วก็ คำนำหน้านะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ อยากนำหน้าอะไรก็นาย เทสนะครับเนาะ แล้วก็นามสกุลก็ เทสเทสนะครับ เบอร์โทร เบอร์โทรนี่ต้องใส่ให้ถูกนะครับ ก็คือมีสิบหลักนะครับ แล้วเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ เป็น ไลน์ ไอ ดี ของลูกค้านะครับ หรือเป็นลิงก์ของเขาก็ได้นะครับ Facebook นี่ให้เขาระบุเป็นลิงก์เนาะ หรือว่าระบุเป็นชื่อเฟซเขาก็ได้นะ แต่ผมแนะนำว่าให้เป็นลิงก์ดีกว่า มันจะได้ง่ายนะ แล้วก็เออเป็นชื่อเฟซเขาก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ก็ อ่ะ ก็ใส่ไป อีเมลก็ใส่ไปนะครับ เลขก็ใส่ไปนะครับ เลขบัตรประชาชนนะครับ ให้เขากรอกไป บ้านเลขที่ก็ใส่ไป ตรงนี้เลือกได้นะครับ ตรงนี้เออตรงนี้ก่อน ตรงนี้ถ้ามันมองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้นะ ปรับเป็นโหมดขาวได้นะ แล้วตรงนี้ ถ้าลูกค้ากดนะมันก็จะเด้งมาเพจเรานะ มาถามเรานะ โอเคเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วตรงนี้เลือกแล้วเนาะ อ่าเลือกแล้ว ตรงนี้ก็เลือกเป็น ในเมืองแล้วกัน อ่าเลือกไปนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเนาะ ก็คือสามารถเลือกได้ว่าตรงกับบัตรไหมนี่บัตรนะครับ แล้วก็ อันนี้คือที่อยู่ที่อยู่จริงนะถ้าเกิดอยู่ไม่ตรงกันนะให้เขากรอกข้างล่างนี้ แต่ถ้าตรงกันก็ติ๊กเลยนะตรงกัน เสร็จแล้วตรงนี้เป็น อาชีพนะครับ อาชีพก็ใส่นี้ประมาณนี้เลย ปึ๊บเลือกได้ ตรงนี้ก็ใส่เงินเดือนนะครับ แล้วก็ชื่อบริษัทนะครับ นี่ก็เลขที่หมู่ที่ ถนนนะครับ ระบุ อันนี้ก็ซอยเนาะ ซอยก็ซอยก็แล้วแต่เลยใส่ได้เลยครับ อันนี้ก็ ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ใส่ได้เลย ตำบลนะครับ ตรงนี้ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ คือถ้ากรอกเลขไปรษณีย์เนี่ย ตรงนี้นะ มันก็จะเด้งแล้วเนี่ยเลขรหัสไปรษณีย์นะครับ ถ้ารู้รหัสเลขไปรษณีย์ปุ๊บมันก็จะเด้งนะนี่หมดนะครับ แล้วจบนะครับ ก็ใส่ จบนะครับ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะครับ เลือกรุ่นนะครับ รุ่นก็ไปเอาตรงนี้ก็ได้ หรือเราอะ ตอนเราแก้นะครับ เราแก้ให้นี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ รุ่นเนี่ยเราจะใส่รุ่นไหนเขาผ่อนนะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์อะไรที่เราอยากให้เขาผ่อนนะครับ โซลาร์เซลล์วงแอร์อะไรนะครับ ก็ให้เขาใส่ตรงนี้นะครับ เราก็มาแก้ใส่ตรงนี้นะ มันก็จะมายืดอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ มันก็จะมายืดอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ จับไปเลย sorry อ่ะ มันก็จะมายืดอยู่ตรงนี้หมดเลย ไอ้ตรงนี้เอาออกได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาออกให้นะ หรือกดกากบาทไปก็ได้ แต่ว่าความจริงมันเอาออกได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ละ อ่า ถึงไหนละ ถึงนี้ เราไปเป็นรุ่นนะครับ ตรงนี้แก้ได้นะ ความจุตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราจะใส่หนึ่งเทเพิ่มเข้าไปก็ได้ ตรงนี้สีเราก็ใส่ได้นะครับ ก็ โดยการเปลี่ยนก็แค่มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นนี่ หนึ่ง ที บี นะครับ ที บี อย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพอมันเซฟนะครับ พอมันเซฟสักพักนึงนะครับ พอมันเซฟนะครับ มันก็จะเด้งมา ประมาณตรงนี้เออเราต้องกด refresh นะทีหนึ่งแต่เดี๋ยวค่อย refresh ดีกว่า คือถ้าถ้าเราแก้เราต้องแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ แก้ข้างหลังก่อนแล้วกด refresh ทีหนึ่งมันก็จะมานะครับ อ่ะเสร็จแล้วรหัสหน้าจอของลูกค้านะครับ ลูกค้าเคยใส่รหัสหน้าจออะไรไว้ก็ลูกค้าใส่นะครับ ได้อีมี่ก็ให้ลูกค้าไปเอาจากในเครื่องมานะครับ ดาว sharp ศูนย์หก sharp อะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวจะเขียนระบุให้นะครับ ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ลูกค้าต้องการเงินเท่าไหร่นะครับ ราคาที่ตกลงกันนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เราคุยกันก่อนแล้วนะครับ เขาต้องการเงินหนึ่งหมื่นหรือผ่อน rate เท่าไหร่ก็เราใส่ rate ไปอยู่แล้วนะครับ อ่ะ นี่ก็ใส่จำนวน งวดที่เขาต้องการส่งนะครับ ราคาต่องวดก็อยู่ในใบ rate นี้อยู่แล้วเนาะ ใบ rate นี่นะ ใบ rate ตรงนี้เนาะ นี่ใบ rate ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว มันก็ เลือกวันที่จ่ายงวดแรกนะครับ เขาจะจ่ายงวดแรกวันที่เท่าไหร่นะครับ งวดแรกก็สมมติว่างวดแรกวันที่ห้านะครับ งวดต่อไปก็ต้องทุกวันที่ห้าอยู่แล้วนะครับ ก็ลงตัวอยู่แล้ว แต่นี้เราบอกเขามาอยู่แล้วนะครับ อ่ะ สาเหตุที่เขาต้องการใช้เงินนะครับ ก็ใส่ไป เทสละกัน นะครับ บัญชีธนาคารนะครับ ที่เขาต้องการ รับเงินโอนนะครับ กรณีที่ทำจำนำหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้เขาใส่ตรงนี้มานะครับ หรือให้เขาใส่แบบบางทีแบบมันมีเงินเกินหรือว่าเงินอะไรเงี้ย ก็ใส่ไปก็ดีครับ เพราะว่าแบบบางทีแบบเขาคืนเครื่องคืนอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปถามครับ เพราะว่าเลขบัญชีมันอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เขาใส่ไปนะครับ อ่ะใส่ไปนะครับ รหัสตัวแทน ตัวนี้ถ้าเขามีรหัสตัวแทนมานะครับ ก็ให้เขาใส่ไป แต่ถ้าเขาไม่ใส่ไม่มีก็กดขีดให้เขาขีดค่าอย่างนี้นะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะ พี ดี พี เอฟ นะครับ ข้าพเจ้าประจำทำสัญญาปุ๊บให้เขาอ่านข้อตกลงเรียบร้อยนะครับ กดตกลงนะครับ แล้วตรงนี้เป็นลายเซ็นนะครับ อืม นี่ก็ให้เขาแนบรูปภาพไปนะครับ แนบรูปอะไรดี รูปอะไรดี รูปอะไรดี อ่ารูปนี้ รูปพวกหลังวงจรแล้วนะ เดี๋ยว อ่ะ ตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าผมแนบรูปพวกนี้ไปนะ อ่ะ เริ่มไฟล์ไปนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นรูปด้านถ่ายด้านหน้าบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ ภาพถ่ายหน้าการตั้งค่านะครับ แล้วก็ อัปโหลดภาพเพื่อยืนยืนถือบัตรประชาชนนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ ข้อมูลเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันจะมาบันทึกอยู่ใน ข้างหลังนี้นะครับ เดี๋ยวรอมันบันทึกสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ปุ๊บ ข้อมูลเนี่ย พอมันพอกดบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมาเด้งตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ย คือมันจะค่อนข้างช้าหน่อยเพราะมันต้องแปลงไฟล์แปลงรูปอะไรนะครับ เนี่ยนะ โอเค มันก็จะมาหมดแล้วนะครับ เนี่ย มันก็จะแสดงเป็นเนี่ยรูปภาพที่เขาส่งมานะครับ เนี่ยที่เขาแนบมานะครับ มาอยู่ในไฟล์เราหมดแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วแค่นี้นะครับ วันที่เขาผ่อน วงเงินตรงนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้หมดเลยนะครับ เนี่ย นี้เราต้องการดูสัญญาใช่ไหมครับ เราต้องการดูสัญญาเมื่อกี้ที่กรอกล่าสุดนะ ใน test test หนึ่ง test test นะครับ ชื่อคนนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ รูปพวกนี้เปลี่ยนได้นะครับ รูปหัวสัญญานี่นะครับ เปลี่ยนเป็นบริษัทของท่านก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลายเซ็นนะครับนามสกุลก็ test test ชื่อบัญชีตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ ก็เป็นรูปสัญญานะครับ โอเค ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ มันดียังไงมันดีตรงลดขั้นตอนพนักงานนะ พนักงานจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องการกรอกเอกสารนะครับ อันนี้คือลูกค้ากรอกเข้ามาเองนะครับนะ rate ตรงนี้เราสามารถปรับส่งจ่ายได้เลยนะครับ ทีเดียวนะครับ ลูกค้ากรอกกรอกก็จบเลยนะครับ rate ตรงนี้นะเนี่ย คือเราทำทำทิ้งไว้ได้เลยนะ กี่เดือน อ่าเงินหนึ่งหมื่นต้องการผ่อนกี่เดือน ราคาอ่าถ้าเป็นหมื่นสอง ถ้าเป็นหมื่นสองอย่างงี้ หมื่นสอง ถ้าเป็นสิบสองงวดอ่ะเราก็ใส่ไปนะครับ ราคาต่องวดเท่านี้นะครับ แล้วแล้วเดี๋ยวเรา พอเรามัน save ตรงนี้นะมันบันทึกเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ อ่ะเมื่อกี้ผมเปลี่ยนตรงนั้นไปด้วยนะที่บันทึกเสร็จแล้วนะ โอเค อ่ะตรงนี้นะ อ่ะ พอ refresh ทีนึงนะครับ ตรงนี้นะ จากเดิมที่ไม่มีหนึ่งเทนะครับหนึ่งเทมาแล้วเห็นไหมหนึ่ง ที บี มาแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เราเพิ่มในส่วนของ จำนวนงวดนะครับ เราต้องเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นหมื่นสองเห็นไหมครับ งวดที่ต้องการผ่อนผ่อนนะครับสิบสองนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพันสี่เห็นไหม ก็คือมันจะมาจากตัวชีต ที่เราใส่ไปเนี่ยครับด้านหลัง rate เนี่ยมันนะหรือถ้าหมื่นสองผ่อน ถ้าเราต้องการหนึ่งหมื่นอันนี้เป็นหกงวดใช่ไหม ให้ส่ง ห้าร้อยอ่ะสมมุตินะครับ สมมุติสมมุติเป็นห้าร้อย อ่านี่นะครับ เราแก้อย่างนี้แล้วนะก็จะมีหนึ่งหมื่นสองอันแล้วหนึ่งหมื่นหกงวดกับหนึ่งหมื่นสิบสองงวดนะครับ เราก็มาดู ครับ อันนี้บันทึกเสร็จแล้วนะครับ บันทึกเสร็จปุ๊บ ก็มาดูที่ชีตนี้ครับ แล้วก็กด refresh หนึ่งรอบครับ ใครที่ต้องการให้แก้ตรงไหนแก้เองไม่ได้อะไรเงี้ยก็บอกผมนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะทำวิธีไว้ในกลุ่มอยู่แล้วนะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนตรงไหนนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าไม่สะดวกเปลี่ยนเองอะไรเงี้ย ถ้าจะจ้างผมทำทั้งหมดเลยก็ได้นะ อ่า นี่นะครับคำชี้แจงผู้กรอกแบบฟอร์มอะไรนี้ก็มีหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ กดติดต่อตรงนี้มันก็เด้งมาเพจนะครับ ตรงนี้จะให้เด้งไปไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนข้อความเป็นอะไรก็ได้นะครับ จะออกแบบยังไงก็บอกกันได้นะ มันมันเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับในนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูตรงเลือกงวดนะครับ เอาเป็นหนึ่งหมื่นก่อนนะครับ เลือกงวดหกงวดนะครับ นี่นะครับ ก็จะเหลือห้าร้อยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ต้องการหรือสนใจก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ